สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่กันโชเซเรียอากันก่อนเลยนะครับ ชาเลนิตานาแพ้เวโรนาไป1-2 โบโลญญาเสมอยูเวนตุสไป3-3 และเราไปต่อกันที่กันโชเซเรียบีอิตาลีนะครับ ปาเลโมแพ้เวเนเซียไป0-1 ต่อไปเซกุนดาดิวิซิออนสเปนนะครับ มียาเลอันเสมออันบาชาเต้2-2 เอสปันยอนชนะโอเบียโด2-1 เราไปต่อกันที่ออสเวนคานสวีเดนนะครับ เยอร์การ์เด้นชนะฮามสตัด2-0 ซิริอุสเสมอวัฒรัตเอสเค0-0 ฮักเคนเสมอมันโม2-2 ต่อไปซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กนะครับ ลิงบี้ชนะวีบอก3-1 เวทเล่ชนะฮวิตดอบเล่2-0 ชิลเคบอกแพ้บอนบี้0-2 นอเชลลันเสมอมิเทลัน3-3 และวันนี้เรามาปิดท้ายกันที่ลีกาโปอาร์เจนตินานะครับ เซนทรัลกอร์โดบาแพ้โบคาจูเนีย2-4 ซาลอเรนโซแพ้ลานุส0-1 เอตูเรนเตสเสมอเดปอร์ติโบลิเอสตา0-0 และนี่ก็เป็นผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ